เอ้ย ตีดอทดีกว่า ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีปุ๊บกดออกเลย คือผมว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณปุ๊กปิ๊ก มา ลุย ไต่แรงกัน Dota สอง
Ten seconds remaining.
เกมเก่ากึก อุ้ย เล่นอะไรดี มีสตันอีกแล้ว
Five seconds remaining.
มาเลยกดไมเด้มาเลย เออ แล้วทำไมจะต้องให้เสียเงินล่ะนี้ทีมเรา ดูทรงน่าจะแพ้ กดไมเดนมาสิครับพี่ ไม่ยอมกด <laughs> นี่นะครับ
Your team to pick.
แรงประมาณ Crusader นี่นะ ประมาณนี้แหละ เขาจะต้องให้เสียเงินก่อน จะได้เล่นแบบว่า ต่อให้นะฮะ ดูจากฮีโร่แล้วผมว่า ตึงเลย
Ten seconds remaining.
เนี่ย patch นี้นะ Snapfire โคตรเก่ง
Five seconds remaining.
แต่มันไม่มี stun นะดิ มันมีตัวยืนเป็น บี บี ก็ยังดี เออ กดมันจะให้เสียตังค์อีไมเดนเนี่ย report แม่ง อุ้ยมีคนเข้ามาดูแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยทำไมคนดูเยอะจังวะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอ่อ คุณทัศนันคุณ ดี วาย พี คุณ ศักแก้วคุณจ้า มีคนติดตามด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ รับรองทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังตานี้ต้องชนะครับผม <laughs> สวัสดีครับคุณเซไฮคิส ตอนนี้ต้องชนะนะฮะ เอ้ย ออกของไม่ทันไม่เป็นไร สวัสดีครับคุณนันทิพร ตับดี คนเข้ามาเต็มเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งกดออกกันเรามาดูชัยชนะของผมก่อนเกมยาวนานถึงหนึ่งชั่วโมงถ้าคุณไม่มีอะไรทำแล้วก็ <laughs> อืม ไม่มีตังค์ซื้อต้นไม้อะ เอาอันนี้มายิงมันแล้วกันเอามานามายิงมัน จบจบ สวัสดีคุณอู อ้วนชัยนิวัฒน์ โอ้โหออกหมดแล้วโอ้ my god ผมเพิ่งออกกันนะครับ เอามาดูชัยชนะผมก่อนหรือจะแพ้ก็ไม่รู้ แต่ ดูจากการวิเคราะห์ฮีโร่แล้วนะครับฮีโร่มันโหดมากนะฮะโอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์ ไม่เป็นไรครับผมจะพยายาม โอเคยอดเริ่มนิ่งแล้ว หวานตรงนี้จะเห็นทุกที่บนโลกใบนี้ สวัสดีครับคุณสุรกิจ สุรกิจ จิต อร่อย คุณแฮกซิลิม มีคนกดติดตามด้วยขอบคุณมากขอบคุณมากครับกดผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ขอบคุณมาก บางทีมันอาจจะกดผิดเพราะว่า <laughs> TikTok ก็อย่างนี้แหละ โอเคคนหมดละ ฟีดแป๊บเดียวถ้าเกิดภายใน ไม่เกินสองนาทีคนไม่สนใจก็ ไม่มีคนดู เจอปลั๊ก มาเหอะ อือหือเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บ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  เจ็บนี้ต้องโดนปล่อยต้องโดนต่อย
On the prowl. Sure as they got.
เฮ้ยตีมิดโอ้โห
Which way? I'm under attack! Time to get right back for you, too.
อื้อหือโคตรแรง เจ็บนี้ต้องโดนต่อยต้องโดนต่อย
Dusty trail.
หนึ่งนาทีครึ่ง
I'll enjoy the ride.
ไม่โดนพี่ฝึกใหม่นะ
War be nothing to move. You're This way, Mortimer. And when they come
ฝึกใหม่นะ
going whole hog, Mortimer. Four legs a turning. Let's have a look. Ow, that hurt.
เฮ้ย
I'm in for it. He
เอ้ยไม่โดนโอ้โหอะไรของคุณวันนี้
by the butt.
เรียกขวดละครับ เจอกันหน่อยครับ
Sure. To pay dirt.
อย่างน้อยแล้วไปเรื่อยๆก็ได้ติดตามเรื่อยๆแล้ววะ ก็ยังดี เฮ้ยไม่โดน
Crack shot. <laughs> First the flag. I book the fire.
เจ็บนี้เหมือนโดนต่อยเหมือนโดนต่อย
Packing iron. Like my scattergun. Wards win wars, you know. He'll find his way. Here's the real thing. Arm yourself.
เฮ้ย first blood สวัสดีครับผม first blood แล้วไม่มีคนดูด้วย
Bullseye! There's you like it.
และไมเดนก็ไปแจก ครับผม
That smoke wagon. Fucking iron. Get a load of this. This is how I
อะไรวะนะ เอ็งจะสู้ข้าได้อย่างไร
In the powder game.
อืมโคตรเจ็บ ไปไหนอะ มือไม่ไหวอะเพื่อน ไปเรียนมาใหม่นะ
Guess I'll take you and grab the apple.
อือเจ็บเจ็บ
Water in the village.
จะตายแล้วนะ
I reckon. Good for close quarters.
จะตายแล้วนะ
Well, see about that.
สู้พี่ยากหน่อยน้อง
Cross lots.
อุ้ยไม่ตาย
Leave it alone.
โอ้แบบเฉียวเมื่อกี้อีกทีเดียว
Need roads. Stir the pot.
โอ้ตอนนี้ damage เยอะอย่างงี้
On the shoot.
น่าจะออกไม่นี่ได้เลยมั้ง
You bet. Making tracks.
มันถึงก็โดนยิงลูกซองใส่
It goes your way.
แบบเจ็บปวด
Hello.
เฮ้ยอะไรวะนะ
How's the line now?
โทษทีน้องต้องไปฝึกมาอีก
Four by four. That's crack shot. Reach for the sky. Oh, we'll get there.
อือหือ โอ้โห เดินมาอย่างนี้เลย มีหวานเหรอวะ
On the move.
อืมช่างแม่ง
On the dusty trail. Which way? Every barrel I got. This way, Mortimer.
He'll find his way.
ว้าพี่อะไรนานขนาดนี้ ว้าย ฝึกใหม่นะฝึกใหม่หน่อยฝึกใหม่ฝึกใหม่
Are you blazing? Where you gonna
เดี๋ยวปักมาตายหมด ไม่มีคนเข้าละไลฟ์อะไรกูวะเนี่ยอะไร เก็บไปลง YouTube ก็ได้ I don't care เอะเอะเอะโหแอค เลือดแบบ เอ้ย โห easy เกินเฮียเล่นช่วงเวลานี้ น่าจะแบกได้เนี่ย Crusader
Game.
Your middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
ขึ้นขี้เลยดี ไหม
Your middle tower is under attack.
Kevin. Grab the apple.
เอาปักเฮดมา
You bet. Time to get.